อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับสมเด็จพระบรมราชินีนาถพระราชชนนีแม่พันปีหลวงของเราด้วยแล้วก็รวมถึงคุณแม่ ที่อยู่บนโลกนี้ที่เป็นแค่พ่อพระแม่พระที่อยู่ในครอบครัวเป็นพระที่มีตัวตนอยู่กับพวกเราแล้วก็ได้ภาวนาเป็นพิเศษสำหรับท่านเหล่านั้น ทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ได้จากพวกเราไป ข้าพเจ้าขอสารภาพบาปต่อพระเจ้า
ผู้ทรงสรรพานุภาพและต่อพี่น้องด้วย ว่าข้าพเจ้าได้ทำบาปมากมาย ด้วยกายวาจาใจ และด้วยการละเลยข้าพเจ้าเป็นคนบาปข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนบาป ดังนั้นขอพระนางมารีผู้ทรงเป็นพรหมจารีเสมอ ขอทูตสวรรค์และนักบุญทั้งหลายและพี่น้องด้วยช่วยวิงวอนพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้าด้วยเถิด
ขอพระเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพทรงพระกรุณาอภัยบาปและนำเราไปสู่ชีวิตนิรันดร
อาเมน
บทเทศใหม่หน้า38
ไปเอาเล่มนั้นมา เล่มใหม่ละบาท
โปรดพระเจ้าด้วยน้ำนี้ และชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึง
ละไหว้รับเร็วไหว้รับน้ำมนต์
ตาหนู
ได้บุญลูกได้บุญ ตาหนูจะหาย
ข้า
แต่พระเจ้า ความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์จากบาปของข้าเถิด พระเจ้าข้า โปรดพระเจ้าด้วยน้ำและชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับศีลพระนั้น แรงชีวาหันมาพึ่งบารมี
พระสิริรุ่งโรจน์แด่พระเจ้าในสวงสวรรค์
และมนุษย์พระองค์ทรงโปรดปรานทรงประสบสันติสุขบนแผ่นดิน
ขอสรรเสริญพระองค์
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์
กราบนมัสการพระองค์
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์
ขอขอบพระคุณเพราะพระองค์ทรงพระเกียรติเลอเลิศ
พระเจ้าข้าพระองค์คือพระราชาสวรรค์
ทรงเป็นพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงสรรพานุภาพ
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรหนึ่งเดียว
พระเจ้าข้าพระองค์คือพระบุตรของพระบิดาและท เป็นลูกแกะของพระเจ้า
พระองค์ทรงผู้ลบล้างบาปของโลกทรงพระกรุณาเถิด
พระองค์ผู้ทรงลบล้างบาปของโลกโปรดฟังข้าพเจ้าทั้งหลายวิงวอนเถิด
พระองค์ผู้ประทับเบื้องขวาพระบิดาทรงพระกรุณาเถิด
ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ผู้เดียวศักดิ์สิทธิ์
พระองค์ผู้เดียวคือองค์พระผู้เป็นเจ้า
ผู้เดียวสูงสุด
ร่วมกับพระจิตในพระสิริรุ่งโรจน์ของพระบิดาเจ้าอาเมน
ให้เราภาวนา ผู้ทรงจำเริญและกองปราชญ์เป็นพระเจ้าหนึ่งเดียวกับพระองค์และพระจิตตลอดนิรันดร
อาเมน
บทอ่านจากหนังสือพงศ์กษัตริย์ฉบับที่หนึ่ง ในเวลานั้นเอลียาเดินทางเข้าไปในถิ่นทุรกันดาร เป็นระยะทางเดิน1 วัน เข้าไปนั่งใต้พุ่มไม้ คิดอยากตาย อธิษฐานว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้า เพียงเท่านี้ก็พอแล้ว โปรดเอาชีวิตของข้าพเจ้าไปเถิด ข้าพเจ้าไม่ดีกว่าบรรพบุรุษของข้าพเจ้าเลย เขานอนแล้วหลับไปใต้พุ่มไม้ ทันใดนั้น ทูตสวรรค์มาแตะตัวเขาและพูดว่า จงลุกขึ้นและกินเถิด เขามองเห็นขนมปังปิ้งบนก้อนหินร้อน และเหยือกน้ำอยู่ใกล้ศีรษะ เขาก็กินและดื่ม แล้วนอนต่อไป ทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้ากลับมาแตะตัวเขาอีก พูดว่า จงลุกขึ้นและกินเถิด เพราะท่านยังต้องเดินทางอีกไกลมาก เอลียาจึงลุกขึ้น กินและดื่มอาหารนี้ ทำให้เขามีกำลังเดินได้ 40 วัน 40 คืน จนถึงโฮเรบภูเขาของพระเจ้า พระวาจาของพระเจ้า
ขอบพระคุณพระเจ้า จงลืมชิมและดูว่าพระเจ้านั้นประเสริฐ คนที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ก็เป็นสุข
ข้าพเจ้าจะถวายพรแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดกาล คำสรรเสริญพระองค์จะติดอยู่กับริมฝีปากของข้าพเจ้าเสมอ จิตใจข้าพเจ้าจะภูมิใจในองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ต่ำต้อยจงฟังและชื่นชมเถิด เชิญรับ
จงชื่นชิมและดูว่าพระเจ้านั้นประเสริฐ คนที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ก็เป็น นสุข
จงประกาศความยิ่งใหญ่ขององค์พระผู้เป็นเจ้าร่วมกับข้าพเจ้าเถิด เราจงโห่ร้องถวายชัยแด่พระนามของพระองค์พร้อมกัน ข้าพเจ้าแสวงหาองค์พระผู้เป็นเจ้า และพระองค์ทรงตอบข้าพเจ้า ทรงช่วยข้าพเจ้าให้พ้นจากความกลัวทั้งมวล เชิญรับ
จงลิ้มชิมและดูว่าพระเจ้านั้นประเสริฐ คนที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ก็เป็นสุข
จงจับตาดูพระองค์ แล้วใบหน้าของท่านจะสดใส ไม่มีวันจะต้องอับอายเลย คนยากจนร้องทูลองค์พระผู้เป็นเจ้าก็ทรงฟัง ทรงช่วยเขาให้รอดพ้นจากความคับแค้นทั้งหลาย เชิญรับ
จงลิ้มชิมและดูว่าพระเจ้านั้นประเสริฐ คนที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ก็เป็นสุข
ทูตสวรรค์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าตั้งค่ายอยู่โดยรอบผู้ที่ยำเกรงพระองค์ พระองค์ทรงช่วยเขาให้พ้นภัย จงลองลิ้มดูให้รู้ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระทัยดี คนที่ลี้ภัยมาพึ่งพระองค์ย่อมเป็นสุข เชิญรับ
จงลิ้มชิมและดูว่าพระเจ้านั้นประเสริฐ คนที่ลี้ภัยอยู่ในพระองค์ก็เป็นสุข
บทอ่านจากจดหมายนักบุญเปาโลอัครสาวกถึงชาวเอเฟซัส พี่น้องจงอย่าทำให้พระจิตเจ้าต้องเศร้าหมอง พระเจ้าประทานพระองค์เป็นตราประทับให้ท่าน แล้วสำหรับวันแห่งการไถ่กู้ ท่านทั้งหลายจงขจัดความขมขื่น ความขุ่นเคือง ความโกรธ การขู่ตะคอก การนินทาว่าร้าย และความไม่ดีไม่งามทั้งหลาย แต่จงมีใจโอบอ้อมอารี มีเมตตาต่อกัน ให้อภัยกัน ดังที่พระเจ้าทรงให้อภัยแก่ท่าน ในองค์พระคริสต์เจ้าเถิด ท่านทั้งหลายจงทำตามแบบฉบับของพระเจ้า ประดุจบุตรสุดที่รักของพระองค์ จงดำเนินชีวิตในความรัก ดังที่พระคริสต์เจ้าทรงรักเรา และทรงมอบพระองค์เพื่อเรา เป็นเครื่องบูชากลิ่นหอมถวายแด่พระเจ้า พระวาจาของพระเจ้า
ขอขอบพระคุณพระเจ้า
หน้า79
มาร้องเพลงกันลูก
เรามาร้องเพลง
อัลเลลูยา แด่องค์พระเป็นเจ้าอัล เลลูยา
ต้องยืนไหม
พระองค์ทรงเมตตา เจ้าถึงแล้วฉันน้องฟังร้องเพลงอัลเลลูยา ฉันโมทนา โนสาธุการแด่องค์ผู้บานด้วยใจเปรมปรี ฉันขอโนเซโซ ยินดีแด่ผู้มีด้วยเพลงอัลเลลูยา
อัลเลลูยา อัลเลลูยา เราเป็นปังทรงชีวิตที่ลงมาจากสวรรค์ ใครที่กินปังนี้จะมีชีวิตอยู่ตลอดไป อัลเลลูยา
หน้าไหนแม่ลืมแล้ว ร้องเพลงอัลเลลูยา แด่องค์พระเป็นเจ้าอัลเลลูยา พระองค์ทรงเมตตาพระวจนะ
ทรงถวายโลหิตกายา แด่พระบิดา เป็นเครื่องบูชา ของ ข้า ถวายด้วยจิตใจ ซื่อตรง กับพระสงฆ์ผู้แทนของชาวประชา กายและใจถวายแด่พระ บิดา พร้อมบูชากับข้าองค์พระ เยซู แผ่นปังจากข้าวสาลี ผลงานอย่างดี แท้งามมากมีที่เรากระทำ
ได้ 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 ได้
แค่ขอได้รับพระองค์เท่านั้น ทรงนำฉันให้พ้นหนทาง
แม่มองกล้องหน่อยแม่ อันดามองกล้องหน่อยลูก กินอย่างเดียวอันดา เหงื่อร้อนอะลูก วันนี้มีงานเลี้ยง ทำบุญ
ใส่องุ่น
จะได้เย็น สาวๆผู้เฒ่าก็จะได้เย็นด้วย เย็นไหมลูก
น้ำอยู่ที่นี่นะน้ำดื่มน้ำ
ก็จะได้เย็นด้วย
เป็นการเฮ็ดบุญที่อบอุ่นที่สุดนะนี่นะ
อากาศไหล อากาศ สวัสดีครับ ฮะ ไปนั่งเนี้ยค่ะ นั่งขาคนก็เสิร์ฟไปสาวเสิร์ฟ